สวัสดีครับ นี่พบช่องบ่าวโอ๋พ่อไออุ่น วันนี้บ่าวโอ๋จะนำเสนอนะครับ เมนู ส้มตำ แบบ ง่ายๆเพื่อนๆตำกินเองได้ครับแต่ว่าวันนี้บ่าวโอ๋จะเฮ็ดส้มตำกิน ตำเองครับ อ่ะ เริ่มเลยครับ พริก ใส่พอประมาณครับ ผู้ใดมาเผ็ดก็ใส่เอา
จ้า
น้ำแช่ น้ำแช่ป่ะ
จ้า
น้ำแช่
นู่นนู่นนู่นจ้าเร็วจ้าจ้าจ้ากล้องหน่อยจ้ากล้องหน่อยลูกไอ้อ้วนไอ้อ้วนจ้ากล้องหน่อยนู่นจ้า
ไปไหน แช่เย็น
ใส่เลยไอ้อุ่นเอาพริก ใส่เอาถั่วมาใส่เร็วอันนี้ เนี่ย ถั่วครับ เอามาใส่เร็วใส่เอาหยิบใส่เร็วหยิบใส่มาให้พ่อ
เอาเทส
เทเลยก็ได้เอามาหยิบมา ผู้ช่วยครับผู้ช่วยน้องไออุ่น ใส่นี่ลูก ใส่นี่โอ้ย
มึงไปมึงกินเลย
<laughs> เอามาให้พ่อ เอาไป พ่อให้ ลูกสาวมาซอยครับเป็นกำลังใจให้พ่อเขาเว้ย
วันที่ไหนได้ว่าอะไร
ชิมมาก่อนชิมมาก่อน
อะไรบ้าง อะไรบ้าง
ขอน้ำปลาร้าอีกหน่อยนึงครับ นี่น้ำปลา นี่ละ
อันนี้ป่ะ
อ่ะต่อ สวัสดีครับ มื้อนี้ มาแล้วบ่าวโอ๋มื้อนี้ ส้มตำ มาเลยครับ แตงโม แตงโมเอาไว้แก้เผ็ด ข้าวเหนียว ตอนแรกครับเมนูง่ายๆ เฮ็ดกินเอา ฝาก จวดเลยครับพี่น้องเอา ไม่ต้องท่า กินเลยส้มตำ ช้อนบ่มีเราก็ต้องเอาซ้อนบ่ต้องเอาหยังเลยมือเฮานี่แหละหยิบเอาโอ้ ง่ายๆครับพื้นบ้าน เอาเลย รอซ่าเฮา มาเด้อครับมาเด้อ ความข้าวเหนียว
บ่แม่นดอกมันเป็นภาพเก่าที่นางเอาลงน่ะ
ล้น
เป็นภาพเก่าในเฟซน่ะเขาก็เลยรู้
กินได้คือเก่า
นั่นล่ะมันเป็นเฟซเก่า มันเด้ง
มาครับพี่น้องมา ตำเอง นี่เลย
นั่นละ
โอ้ แบบไรพี่น้องเอ้ย
รุ่นแบบ ที่ไผนะรุ่นแบบที่ถอดเสื้อนะ ที่ไหนก็ถอดเสื้อ
ฮ้อน นั่งทอเสือกินนี่เลยละ บ้านของเองเพื่อนๆกินเลิศพี่น้องนะ หาตำกินได้เลยส้มตำตำเองง่ายๆมากแบบใดก็ใส่เอา มามามาพี่น้องมา บ่ว่าอะไร มันสิขาดรสชาติ กินอย่างเดียว แซ่บฝีมือเจ้าของ มามามาพี่น้องเอ้ยเนี่ย เห็นบ่เห็นบ่ ได้ หาแม่บ้าน มาเอาของ แต่ว่าครับเริ่มเผ็ดแล้ว เผ็ดไร อืม อืม เอาว่า แก้เผ็ดพริกแก้เผ็ดแตงโมครับแตงโมมากินแล้ว ลองกินตามเนื้อพี่น้องชาว YouTube ผู้ใดเข้ามาเบิ่งอ่ะ ช่วงนี้ ฤดูแตงโมครับ บ้านใดก็มี ไม่ต้องไปนำหาตลาด มี ปลูก แทบทุกบ้าน แก้เผ็ดด้วยแตงโมครับ บาย